บ่ดื้อดอก
บอกพังความแน่นี่บ่พังเถียงปับปับ
แพงแพงแพง
จะเฮียน อย่ามาดมอย่ามาหอม จะนอนซอกได้นี่เลย อันนี้แหละมาขูดตีนเห็ดปวก มานั่งทางห้ำอยู่นี่แหละ
เคยหามาให้แล้วก็คูดแหละ
โอเค อ่านเห็นบ่เว้านี่เถียงความปับปับ
อื ม
เว้านี่เถียงความ มาขูดตีนเห็ดปวกนี่นะเลยนะ
เอามีดก่อนสิ
ให้มันแล้ว
เอามีดก่อนเอ้ย
มันบ่อยแล้วได้มื้อนี้เด้ขูดแล้วแล้วก็มือ
ให้เกินไร ให้เออกูแล้วให้เขาเมื่อบ่
ขูดแล้วก็สิเมื่อบ้านนี่บ่เมื่อบ่แหละ
เออ
บ่เมื่อแล้วก็นอนอยู่นี่
เอายังมาเลย เหลือสามดอกนึงก็
โอเค พูดแล้วไปในคุชิแกะหน่อไม้
อืม
ไม่ห่วงเด้ ตัดถิ่มตัดถิ่มอยู่
ตัดยัง
ตัดเห็ดปวกอยู่ โอ้ยจะได้สับพิษอัน ก้อนนี่ก็ นี่แม่ให้เอาอย่างไปไปเบิ่งกี่ข้าง เอามาปอกอยู่เพื่อนแล้วมันจีหก
มาแกงที่บ้านวะ
อืม เอาก็มาแกงหรือว่า
เอาปลาแดกอันนั้นเอาปลาแดกอันนั้นมาใส่ มาใส่
ปลาแดกได้ก็ได้ เอามามาซองปลาแดกนะอย่ามันบ่แสบ
เดี๋ยวก็แกงข่อยก็ยืนเบิ่ง เนาะ
เออจะอยากยืนทางหำจะก็ยืนแหละคอยพสิหายบ่
อืม เจ้ากับปัวนะ
ลิ้นลิ้นของตัวเองกับไพ่สี่ห้า
อืม
มันก็มันจำเกลือพอดี แซ่บจำเกลือ
จะสิแกงเห็ดปวกใส่น้ำบ่
บอกแล้วไอ้เปลือกเอาไว้อยู่นะพี่ได้ไว้แกงกิน
เออ เออค่ะจะได้เห็ดปวกมันนั้น เอาไว้แกงค่ะ
มีแกงเสียเพียง
เออ ยังแพงใครอยู่เนาะค่ะ
โอเคนี่ ไปขุดชนะใหม่คุดว่า
จะเป็นยังมันยังมีกาบ
ลายเติบแล้วได้นี่ค่ะ หมอเอามาแกง เอาออกแล้วเฮ้ยใส่ขี้น้ำใหม่นี่ค่ะ จะใส่ไปทิมเดียวนี่นี่
อืมอืม เออก็ปอกรถไปเลยจังฮุบ
เยอะๆเยอะๆชำนี้แหละมันมันกินแสบ อยากได้แหนงมันผุ่นมาที่ไผ่กับมันหมูมี
อืม
พอดีแกง พอดีข่าแล้วก็แกงแซ่บ
อืม มันหวานไวหน่อไม้
ไอ้แม่ตู่เราบริมากินได้หน่อยนี่
อืม
มันบ่แซ่บเราอะแกงมันมัน
อืม
คันคายอะไร ลูกกาบมันไปทิมแหละสิอาบน้ำอาบใน แล้วแล้ว คันจะแกะนี่คันหันหำจะ
อืม
พอดีแล้วแหละเกาหำโหล
อืม
ให้หมักหมัก หมักจมอยู่ เหมาะให้หมักจมหำอยู่
อืม
ให้หมักจมหำอยู่เนาะ
อืมอืม จะอะไรไปให้งัวนะได้เนาะ งัวมันละกี้นี่
ขันไป มันไก่เหมือนจิรุ
จะอันนี้งัวกินแซ่บ มีกาบน้ำไม้แบบบ้านเนี่ย งัวกินไม่ได้อะ
โอเคงัวกินก็จะหมดก็บ้างละ มือยำถ้าเจ้าฮะ
อืม
ขนาดนี้ครับบุเรื่องหำเจ้า
อืม ว่าสปัวนะ
เห็นว่าทะลุลุงแหนบงัวดูดหำ
อืม หลายบ่ตลกลงแหนบ
อะไรอะไร
ลุงแหนบเราจึงเสียแต่โดน
เออเราเสียหันแหละ แต่ว่าพื้นตลกเราฮะ ตลกงัวดูดหำเราฮะ
อืม
เจ้าก็เสียว่านั่นละ
เฮ็ดเข่งหลายบ่งัวดูดห้อง ปอกหน่อไม้อยู่ดีๆหน่อไม้เออเจ็บดิ
เอามาเอามา ทองเอาให้ปัวฮะนะ สิฮุบไปมันแล้วนี่ ไหว เออทองออกสิฮุบให้มันแล้วนี่มันคันคายเด้แบบไปฮุบมือหน้ามือใหม่เลย ผมจับอยู่นี่ฮุบให้มันแล้ว คันคายคือไปสั่ง เอาไปทิมซะเนาะไอ้ปวกเนาะ
อืม
สอเพียง
อืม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 
เจ้าหาขี้ดื้อเบาเพียงไปสอบ
อืม
ขี้ดื้อแห้ง โอ้โหฮะ
ข่อยขี้สอเจ้านักขี้โมกไปเรื่อยๆมือมันเปื้อน
อืม อืมเบาอีกแหละ เบาอีกแหละ เบาอีกแหละ ขี้สอแนวบอกขี้สอ น้อย น้อยขบายหัวจะมือน้ำ
อืม
อืม
ครับ มาเมื่อเมื่อวะ ย่านกินฮอดพอดอก
โอเคคนนี้ ประเทศเจ้าของไปกินหอน หอดเจ้ากินหอนพ่อคุยป้า คนประพังความค่ะ โมมีสีพัง เว่าเพียงเอาใบพังขี้เด้อหัน
อืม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 
นี่ไปเอาผัวใหม่ก่อน โทษผู้เบามา อยู่ที่นี่ สอได้
มาพี่น้องจบคลิปน้องคลิปนี้ครับผม มาแต่หาเห็ดหาหน่อไม้พี่น้องเลย
โอเค
สะพอดก็หายสุดทางจะเพียง
คน โอเคคนนี้โอเคโอเค อ่า